กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะตามระบบนะครับผมวันเว้นวันนะครับบางช่วงคึกๆนะฮะ <laughs> ก็สองวันติดสามวันติดอะไรประมาณนี้นะจังหวะถ้ามีพระนะครับ เอฟ ซี นะฮะช่วงนี้ผมก็ยอมรับว่าไม่ค่อยได้ฟิตเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะเนื่องจากร่างกายนะครับร่างกายไม่ค่อยจะ นั่นเท่าไหร่นะฮะ อาจจะแบบกรำงานหนักนะฮะแล้วอายุก็มากขึ้น ด้วยนะฮะอายุก็มากขึ้นทุกวันนะฮะ อีกปีสองปีก็จะห้าสิบแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะใช้งานหนักนะฮะ เอฟ ซี มาเจอผมเนี่ยโอ้โห จะแสบแก่กว่าที่คิด <laughs> ผมงอก เอ่อ หนวดงอกอะไรพอจะงอกได้งอกหมด <laughs> เอฟ ซี ผมงอกฟันร่วงฟันหล่อไปหมดนะ เอฟ ซี นะครับผม นะฮะผลของการ กรำงานหนักนะครับ เอฟ ซี ทำงานหลายหน้านะครับทำงานหลายหน้านะครับผม นะฮะ อ่าวันนี้มีอะไรมาหลอก เอฟ ซี บ้างนะครับผมเพียบเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็ทั้งเดินสายเหมาบ้านนะฮะ ทักทายแบบแหมเหมาบ้านอีกแล้วนะหลอก เอฟ ซี อีกแล้วนะฮะเหมาบ้านอีกแล้วแสบ <laughs> เหมามาทีไรโดนทุกที <laughs> ก็ ทำธรรมดานะฮะวงการพระเครื่องนะครับที่ไหนมีพระเราก็ต้องไปหานะครับหาพรรคพวกกันนะครับผม บ้านบ้านในที่นี้ก็คือนั่นแหละฮะอย่างที่เคยผมเคยบอกไปแล้วครับเพื่อนฝูงกันนะครับผมคนที่เอาดูมีมีมืออาชีพดีกว่าคุยกันรู้เรื่องนะฮะแล้วก็วันนี้มีตลาดพระเครื่องที่อ่าอะไรวชิรบารมีนะที่ว่าเคยทำคลิปไปหลายๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะ มาดูกันเลยนะครับพูดมากนะครับ เอฟ ซี สไตล์ผมนั่นแหละนะฮะ คนอื่นอาจจะจนถึงก็ใส่เลยขายกันเลยนะผมก็ต้องแบบเกริ่นหน่อยนะ พูดก่อนนะนิทานหลอก เอฟ ซี ก่อนนะ พระศิวลีนี่ยังอยู่นะเนื่องจากมาต่อเราของกันไม่โดนนะนี่อภิมหาเก่าเลยนะฮะนี่เป็น อาจจะเป็นพระศิวลียุคต้นๆนะอาจจะเป็นยุค ยุคแบบ ก่อนสองพันห้าร้อยก็เป็นได้นะสำลงเนื้อออกสำริดอย่างเงี้ยนะเก่าอภิมหาเก่านะเนื้อเดี๋ยวหืมนะ เนื้ออะไรอร่อยมากนะครับ เอฟ ซี อย่างนี้นะนี่ฮะรอยมีการใช้ตั้งหน้ารถตั้งบนหิ้งอีกนะ เป็นเขาเรียกว่ามี story นะ นะครับพระศิวลีนี่พุทธคุณด้านไหน เอฟ ซี ก็เรื่องการทำมาหากินโชคลาภนะครับผมบอกได้เลยนะบูชาไปไม่ผิดหวังหรอกครับนะของเก่าอย่างนี้นะครับผมมีดีแน่นอนนะครับเนี่ยมีดีแน่นอนแล้วผมก็เปิดไม่แรงด้วยนะ เปิดเปิดแค่ สามพัน นะวันนี้เอา สองพันห้าร้อย แล้วกัน นะครับ เอฟ ซี เก่าๆนะเก่าๆเลยนะอย่างกับพระกรุเลยอะนะครับพระศิวลีองค์นี้นะผมว่านะ โอ้โหเนี่ยดูดิ ดูสนงสนิม นะสนิมเขียวสนิมแดงนะเนื้อนี่อร่อยอร่อยมากนะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ย นะ เก่าเก็บมากๆนะ ขายไปราคานี้ก็ หาไม่ได้แล้วนะครับผมพระศิวลีนะครับผม นี่นะเจ้าของบอกหลวงพ่อกลวยเนี่ยผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะเพราะหลวงพ่อกลวยฉันเป็นพระยุคหลังสองพันห้าร้อยแล้วนะแต่พระนี่เก่าเก่าเกินเกินกันนั้นเยอะเลยนะ นะครับผมก็ต้องเชื่อเขาเลยฮะเขาบอกมานะฮะหลวงพ่อกลวยเขาหลวงพ่อกลวยนะครับนะ ถัดมานอกนั้นก็เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะที่ยังไม่เคยลงเพิ่งได้มาใหม่หมดเลยนะตะเวนนะฮะเดินสายนะครับหลอกเขาตามบ้าน <laughs> มาดูองค์แรกนี่เนื้อเขียวๆคล้ายๆกันเลยนะ อันนี้เป็นเนื้อสำริดเหมือนกันนะพระสังกัจจายนะครับผมโอ้โหนี่ นะฮะ อภิมหาเก่านะเนื้อหาสุดคลาสสิกไม่ต้องอะไรกันมากเลยเนี่ย ไม่ต้องอะไรกันมากเลยนะอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผมเป็นยุคไหนนะยุคสำริดยุคก่อนปีสองพันห้าร้อยยุคหลายร้อยปีกันหรือเปล่านะพระสังกัจจายนะ เป็นองค์ที่เขาแบบส่งคืนมาจากอเมริกาหรือเปล่า <laughs> ส่งคืนจากอเมริกานะฮะ สังกัจจายสำริดนะครับนี่ฮะ น่ารักเลยนะจะไป เลื่อมพลาสติกแบบของใช้ก็ได้แต่เขาหนักนะน้ำหนักมีน้ำหนักนะ หนักๆแน่นๆเลยนะครับ เอฟ ซี หนักๆแน่นเลยนะน่ารักน่าใช้สุดๆนะน่ารักน่าใช้มากๆนะครับผม จะบูชาจะห้อยหน้ารถตั้งบนหิ้งหรือของคอก็ไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดนะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะ เปิดเท่าไหร่กันดีล่ะเปิด สามพัน นะอ่านะฮะเปิด สามพัน นะครับผมของเก่าๆแบบนี้นะครับผม ก็ต้องเปิดกันราคาแบบนี้แหละนะ <laughs> เออ ถัดมานะครับ ไปดู สุมก่ออ่าสุมก่อรอไปก่อนนะเขาว่ากันแบบนั้นนะเพราะว่าเป็นอะไรที่ว่าเกเยอะนะเกเยอะนะครับผมนะแต่อันนี้ผมบอกได้เลยว่าที่มาดีมากนะครับผมที่มาดีมากเพราะซื้อมาจาก แผงในตลาด <laughs> ไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าเป็นมรดกตกทอดมาเลยนะฮะนี่นิทานสักนิดนึงนะครับมรดกตกทอดนะเนื้อหาจัดมากเมื่อก่อนใช้อยู่เขาบอกเมื่อก่อนใช้อยู่นะเมื่อก่อนคล้องใช้อยู่ไม่รู้ใช้ยังไงเหมือนกันนะเนื้อจัดมากเลยนะครับเนี่ย เนื้อจัดเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะเข้มข้นเลย วันนี้ก็ดูเหมือนผมอารมณ์ดีผิดปกตินะเนื่องจากได้ของถูกใจนะครับผม แต่เวลาได้ของถูกใจของดินั่นมาเนี่ยผมก็จะแบบอารมณ์ดีนะฮะ เวลาพูดอะไรก็ไหลลื่นนะครับ เอฟ ซี เนี่ย เดี๋ยวเรียกว่าแร่มะขามนะสุมกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจเลยนะครับไม่ได้ดีด <laughs> เอฟ ซี เดี๋ยวว่าเออจานแสบดีดหรือเปล่านะ นะไม่ยุ่งเลยนะกับไอ้ยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยนะ เออนี่นะครับ ซุ้มกอนะเทพเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอ่ะมีท่านไว้ไม่จนนะเขาชอบโพสต์ เฟซบุ๊ก กันนะแบบแบบคำแบบเหมือนภาษาพ่อขุนเลยนะมีกูไว้ไม่จนนะซุ้มกอนะครับพิมพ์เจ้าเงาะเลยนะครับผมนี่นะฮะ ผมได้มาสามองค์นะแต่องค์นี้สวยสุดอะความรู้สึกผมนะจี๊ดจ๊าดสุดเลยนะได้โชว์องค์เดียวก่อนนะตามซอกเนี่ยผิวหิ้งเลยนะครับผมนะ เปิดเท่าไหร่ดีแล้วครับเนี่ยของมรดกตกทอดเขาเนี่ย สามพันนี่นะแต่ถ้าแบบเอาการันตีกันเลยนะเอาไปสามล้านนะนะ การันตีกันเลยนะฮะสามล้านนี่พูดจริงๆนะ แต่ก็แบบว่าเอาแบบดู ซื้อง่ายขายจบดูที่ชอบซื้อที่ใช่เอาสามพัน นะครับ เอฟ ซี นะครับนะ ถัดมานะครับผมโอ้โหมาอีกแล้วนะ ปิดตาเนื้อกะลานะปิดทองด้วยลงมาปิดทองนะ สุดจี๊ดเลยนะ โอ้โหนี่ถ้าไปดูที่เจอที่อื่นนะ อาจจะโดนราคาประมาณ เป็นหมื่นเนี่ยนะ อันนี้ซื้อจากเพื่อนมานะโดนเพื่อนทุบมานะครับปิดตาเนื้อกะลานะครับมีหลังแบบด้วยนะครับผม ผิวหิ้งเก่าเก็บสุดๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะเออ สุดๆไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ พระปิดตานะก็ตีที่ไหนต้องตีหลวงพ่อแก้วนะฮะอย่างเงี้ยนะครับหรือตี ตีสายอาจารย์ไปเลยนะไม่ต้องเขินนะ ตีสายอาจารย์ไปเลยนะครับไม่ต้องตีลูกทรงลูกศิษย์แล้วนะครับอย่างนี้นะ เนี่ยนะ เขาเล่นกันเป็นล้านอย่างนี้นะครับผม นะ แต่อันนี้เราเหมาบ้านมานะเพื่อนแบ่งมานะเพื่อนทุบมานะครับผม เปิดสามพันพอนะ ดูที่ชอบซื้อที่ใช่เอาแค่เก่าเราก็ซื้อนะดูแค่เก่าเราดูจบเราก็นั่นเลยนะของอย่างนี้นะครับผม นะฮะ ไม่ค่อย จะมีใครแบบ ดูเป็นกันจริงๆจังๆหรอกนะตามยุคสมัยนะ บอกตรงนะพวกพระในตำนานเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เราก็ซื้อกันแค่ชอบนั่นแหละครับผมแต่การขายแบบให้ได้ราคานี่ก็แล้วแต่ มือใครนะมือผมไม่ถึงนะ <laughs> มือผมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมานะครับ อ่านี่หลวงพ่อเงินเริ่มมาหลวงพ่อเงินแล้วนี่ครับหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะเหรียญใบพุทรา มะอาอุนี่นะครับในตำนานเลยนะหล่อโบราณเรียกว่าหล่อโบราณแบบว่า โบราณโบราณเลยนะครับเนี่ยดูว่าหล่อหนาหนานะ มีหนามีบางนะเหรียญนี้นะครับแล้วแต่ หุ่นเทียนเขาละนะครับผมนี่ฮะแล้วดูนะครับผม โอ้โหสุดจี๊ดนะหล่อโบราณขนาดแท้นะครับ เอฟ ซี นะหล่อโบราณขนาดแท้เลย ไม่ต้อง อะไรกันมากมายเลยนะนี่ฮะ หล่อช่อจากใต้เหรียญนี้นะครับเหมือนพวกเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กนั่นแหละครับ นะฮะแล้วนี่แอบใส่ห่วงเก่าๆมาด้วยนะ จะได้แบบดูสมจริงนะดูเก่าจริงนะใส่ห่วงทองแดงเก่าๆมาด้วยนะแหมเพื่อนผมนี่มันเข้าใจทำนะ <laughs> เออนะ โอ้ นี่นะฮะอภิมหาเก่านะครับ เอฟ ซี นะฮะอารมณ์ดีจริงๆเลยแสบนี่ นะฮะได้ของดีราคาถูกมาแบ่ง เอฟ ซี นะเอา สามพัน เหมือนกัน เอฟ ซี นะโอ้โหวันนี้ ปกติต้องเปิด เจ็ดแปดพัน นะ เอฟ ซี สวนมา ห้าพัน ต้องโดนนะ แต่นี่คือเนี่ยวันนี้ผมผมถือว่าได้ของดีราคาแบบเบาไง แบ่ง เอฟ ซี นะครับผมนะฮะถัดมาพญาเต่าเรือนนะฮะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะเนื้อเขียวปัดนะตามซอกก็เป็นสนิมดงสนิมแดงนะ มองเห็นกันแบบอือนะ บอกเลยเลยว่าใช้ตาเปล่าแหละอย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี นะไม่ต้องอะไรกันมากเลยนะครับในส่วนตัวสายตาผมนะคนอื่นมองยังไงไม่รู้ส่วนตัวผมก็มองว่าแท้ตาเปล่า อย่างเงี้ยนะพญาเต่าเรือนนะครับผมเท่าไหร่ทับเท่าไหร่ดูสนงสนิมนะ เอฟ ซี นะ ดูความน่ารักของสนิมนะ ดูเนื้อหานะครับผมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะ สองสิบสามสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะสิบสองทับสิบสามนี่นะสิบสองทับสิบสามความหมายคืออะไรไม่รู้นะ เอฟ ซี ไป search Google ดูกันนะสิบสองทับสิบสามนะ เออนะผมนับถูกป่ะเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะใช่แล้วล่ะนะครับผม นี่นะฮะ เท่าไหร่ดี สามพันเหมือนกันนะพญาเต่าเรือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสามพัน นะฮะ อืมนี่ วันนี้มาสามพันรวดเลยนะแต่เดี๋ยวจะเริ่มมีแพงแล้วเดี๋ยวเริ่มมีแพงแล้วนะครับผม <laughs> ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะ โอ้โหเนื้ออร่อยอร่อยเป็นอะไรที่ว่าอภิมหาแห่งความแท้ดูง่ายอีกแล้วนะ นะเนื้อออกออกก้ำกึ่งจะออกสำริดแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าโลหะทองผสมเลยแบบนั้นแบบนี้นะนะแล้วดูซอกนะ เอฟ ซี นะครับ มาเท่าไหร่ไม่เคยพอชั่วโมงนี้นะครับเนี่ยเนื้ออย่างกับสำริดนะ ขยายดูกันเลยนะแล้วดูความแห้งความเก่าดูแบบ ความคลาสสิกนะ เอฟ ซี นะครับผม เนี่ยโลหะอย่างกับสำริดเลยนะเป็นโลหะทองผสมแหละจะอาจจะแก่ขันลงหินอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเหมือนมีคราบลักคราบอะไรด้วยนะ เอฟ ซี เนี่ยดูความคลาสสิกความแห้งเก่านะ โอ้โหอันนี้แกเปิดนะ เปิดมาราคาโหดมากเปิดมาสองหมื่นเนี่ยกว่าจะต่อได้นะ องค์นี้นะครับผม นะ ชอบมากนะผมเดินวนส่องอยู่สามรอบนะครับผม นะชอบตรงไหนรู้ไหมนี่ชอบองค์ประกอบทุกด้านนะ เพราะว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายนะตามสายตาผมนะแท้ดูง่ายในสายตาผมนะครับแล้วก็นี่ฮะ มีจานนะ เขามีจานด้วยนะครับโอ้โหนะ สุดคลาสสิกสุดยอดแห่งความน่ารักนะครับผมยอดแห่งความน่ารักคลาสสิกนะครับผมนะฮะเอาเท่าไหร่ดีนะองค์นี้ขอเปิดแรงขึ้นมานิดนึงนะเปิดที่ สี่พัน บาทอ่า สี่พัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะองค์นี้นะครับผมนะฮะอืม ต่อไปพบกับนี่นะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผมโอ้โหสภาพแบบผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผมมีแต่งตะไบนะครับแต่งตะไบนะครับเราอาจจะไม่คมชัดลึกเท่าไหร่จะได้ความอ้วนล่ำนะครับผมความอ้วนล่ำนะฮะที่สุดแห่งความ แท้ดูง่ายคลาสสิกอีกแล้วนะฮะในสายตาผมเนี่ยการหล่อดู ดูหล่อนะ เอฟ ซี ดูการหล่อนะครับดูหล่อนะมีคราบวงคราบเบ้าเหมือนดินไทยนะครับผม สุดคลาสสิก คลาสสิกสุดๆนะแล้วดูตะไบเนี่ยตะไบหยาบกริบเลยนะ เอฟ ซี นี่ ตะไบหยาบๆเลยนะดูดูเราตะไบนะครับ เอฟ ซี นะ ดูเราตะไบนะครับผมนะไม่สวยแต่มีเสน่ห์สุดคลาสสิกองค์นี้นะ เอฟ ซี นะครับนะหงายดูใต้ฐานปั๊บนี่โอ้โห นะจบเลยนะฮะใต้ฐานนี้จบเลยนะครับผม นี่สุดยอดถึงความน่ารักเลยนะเป็นเหมือนก้นถ้วยหน่อยๆด้วยนะฐานฝักบัวนะครับเนี่ยดูรอยตะบงตะไบคลาสสิกมากๆเลยนะ องค์นี้เปิดเท่าไหร่ดีนะครับเปิดเท่าไหร่ดีนะ องค์นี้ คลาสสิกนะ เอาเปิด สี่พัน แล้วกันนี่นะถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ต้นทุน ไม่ได้มาถูกแบบนี้นะต้องเปิดกันหมื่นห้าสองหมื่นนะเรื่องจริงเลยนะพิมพ์ห้าชายพิมพ์นี้พิมพ์นี้เนื้อหาแบบนี้นะต้องเปิดกันหมื่นห้าสองหมื่นนะครับ เอฟ ซี นะถ้ามีงานประกวดใกล้ๆนี้นะ จะไปส่งเลยนะครับแต่ว่า งานประกวดน่าจะหยุดกันไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แหละนะช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นก็คงจะมีทุกอาทิตย์เหมือนกับปีที่แล้วนี่ปีนี้แหละ นะครับ เอฟ ซี นะ ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะช่วงนี้ก็คริสต์มาสแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับถัดมานะครับ มาดูพระพิฆเนศ วัดสุทัศน์สุดยอดแห่งความผิวหิ้งเก่าเก็บนะเนื้อออกแดงนะเนื้อออกแดงเลยนะครับ เอฟ ซี ผิวหิ้งเก่าเก็บไหม เอฟ ซี อย่างนี้อย่างนี้ไม่แท้มันจะว่ายังไงแล้วนะครับ เอฟ ซี อย่างนี้ไม่แท้มันจะว่ายังไงแล้วนะครับผมนี่ฮะ อยู่มือใหญ่สภาพนี้ก็อาจจะหลายหมื่นอ่ะหรือเป็นแสนก็ไม่รู้นะครับผมนี่ฮะ หล่อโบราณสุดคลาสสิกหน้าแบบสวยคมนะ เอฟ ซี นะฮะดูความคลาสสิกกามครับวงครับเบ้านะ เอฟ ซี นะ นี่ฮะใต้ฐานนะครับผม สุดคลาสสิกเลยนะ นี่นะครับ นี่นี่ดูความคลาสสิกนะครับ เอฟ ซี โหโลหะนะ เนื้ออย่างกับพระราชการอ่ะพระผิวราชการเลยนะ ค่าเบ้านะ ใยความเก่าตามซอกนะ เอฟ ซี นะฮะ อือเป็นเมื่อก่อนนะต้องเปิดกันสามหมื่นห้าหมื่น นะครับ พระพิฆเนศ เอฟ ซี ลองไป search ดูเถอะนะครับผม นะเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะ Google นะ องค์นี้ผมเปิดที่ เท่าไหร่ดีอ่ะ ห้าพันแล้วกันนะฮะ ห้าพันแล้วกันถือว่าสมบูรณ์นะสวยสมบูรณ์อาจจะหล่อตื้นไปนิดนะแต่ว่าผมว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ถัดมา อ่ะหลวงพ่อเงินนี่แหละนะครับผม พิมพ์นิยมนี่หากันยากมากๆพิมพ์นี้นะลำร้องกันมานะครับพิมพ์นิยมบีลงรักหน้านี้พิมพ์นี้แล้วดูองค์นี้นะ สุดอร่อยอร่อยเลยเนื้อหานะมีความแต่งเก่ามีการลงรักมีสภาพการใช้นะครับเนื้อยังกับบอกได้เลยว่าเนื้อออกออกเหมือนกับ ผิวมะขามเปียกอะนะฮะกึ่งกึ่งเนื้อออกผิวออกผิวพรรณวันนะออกไปทางพระราชการอีกแล้วนะอ้วนล่ำคมชัดลึกนะฮะอ้วนล่ำ อ้วนล่ำคมชัดลึกนะดูไม่ว่าจะเม็ดตาจมูกปากริ้วจีวรนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนี่ฮะ เป็นริ้วๆนะพิมพ์มือนะ ต่างๆนะครับผมนี่ฮะแล้วการตะไบนี่แต่งแบบ ตะไบสุดคลาสสิกเลยนะครับไม่เห็นช่อเลยนะตะไบลบแบบตะไบแบบวนๆเลยนะนี่จงใจแต่งเลยนะฮะให้ออกมาสวยเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะให้ออกมาสวยงามเลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหน่ารักน่าใช้มากๆนะ จุดจ่ายตังทั้งองค์นะฮะจุดจ่ายตังทั้งองค์นะฮะน่ารักน่าใช้หน้าใหม่ของวงการอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ หน้าใหม่ของวงการอีกแล้วเฮ้ยวันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองดีดๆ <laughs> เอฟ ซี บอกเอออยากจะได้อย่างนี้ทุกวันนะ บางทีก็ เหนื่อยวันนี้คือได้ของถูกใจแล้วได้นอนเยอะนอนเยอะพักผ่อนเยอะ เออนะ เอฟ ซี นะ อ่าองค์นี้ เป็นเมื่อก่อนนะ ต้องเปิดสามหมื่น อย่างนั้นต้องต่อกันมีโยนสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะสภาพอย่างนี้นะครับผมความคลาสสิกแบบนี้นะวันนี้เอาไป หกพัน นะ เอฟ ซี หกพัน บาทนะฮะ หกพัน บาทนะครับผมทุกองค์ทุกราคานะครับผมขอบอกได้เลยว่าราคานี้ดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะฮะ ท่านชอบปุ๊บ ทักมาเลยนะขอราคาคุยราคากันจบเลยนะครับ เอฟ ซี ดูที่ชอบซื้อที่ใช่ไม่มีประกันไม่มีโน่นไม่มีนี่นะครับเพราะว่าต้องการแบบ เอาเงินไปหมุน หาซื้อของใหม่มา เอฟ ซี ทุกวันทุกวันนะครับ เอฟ ซี นะฮะจะได้มีเงินหา พูดง่ายมาไวไปไวนะฮะมาเร็วเค็มเร็วเลยนะฮะ ครับดูชอบดูชอบซื้อใช่ จ่ายจบกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่ต้องการให้ประกันนะครับผม ก็ประกันได้นะครับก็เอาราคามาตรฐานทั่วไปกันเลยนะฮะขายประกันนะฮะพิมพ์นิยมสภาพอย่างนี้ก็ต้องว่ากันนะ สามจุดห้า ล้านนะกีตาร์สภาพนี้ก็ต้องสามล้าน สองจุดห้า ล้านนะครับไปโน่นเลยนะครับผมอย่างนี้อาจต้องหลักหลักแสนนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมานะครับดูหลวงพ่อเงินแล้วก็ดูนี่นะครับผมนี่นะครับ เหรียญจอบเล็กเนื้อเงินนะครับเหรียญจอบเล็กเนื้อเงินอันนี้สภาพเขาค่อนข้างช้ำนะแต่ผมซื้อมาแพงนะผมเคยเอามาลงแล้วครั้งหนึ่งแล้วผมก็แบบ คนต่อผมซื้อมาแพงมากนะแล้วคนต่อกันคือไม่โดนนะต่อกันแบบว่าขาดทุนย่อยยับป่นปี้เลยนะครับขาดทุนย่อยยับป่นปี้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็นะฮะเลิกงามยามดีนะฮะคนถามหาจอบเล็กกันผมก็เอามาลงนะครับผมแต่ว่าเป็นพระที่ไม่สวยแต่มีความคลาสสิกนะแท้ดูง่ายในสายตาผมนะคนอื่นมองยังไงก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี นะแต่อย่างนี้คือแท้ดูง่ายในสายตาผมนะจอบเล็กเนื้อเงินนะครับเนี่ยดูสังเกตนะเขาจะมีรอยอ่า เหมือนกับเนี่ยโดน เนื้อเขาหายไปนะที่นักแข้งนะอันนี้เขาน่าจะเป็นแข้งตรงนี่แหละนะครับผมนี่ฮะเขาหายไปนะเนื้อเงินตรงนี้นะใครจำได้นะครับผมผมเปิดแพงมากผมน่าจะเปิด สองหมื่น สามหมื่น แหละตรงนี้นะครับนี่ฮะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเลยนะครับเนื้อเงินในตำนานเลยหายากนะครับ นี่นะฮะ อ่า วันนี้เปิดที่เท่าไหร่ดีนะครับเปิดที่เท่าไหร่ดีนะ ผม เปิดที่ หนึ่งหมื่นแล้วกันนะวันนี้ขาดทุนก็ต้องยอมนะหาเงินใช้ช่วงปีใหม่นะเงินมาหมุนดีกว่านะครับเปิด หนึ่งหมื่น บาทนะฮะมีใจเท่าไหร่ทักกันมานะฮะสวนกันได้นะครับผมขาดทุนไม่มากก็ยินดีนะฮะอยากยินดีกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่น่ารักน่าใช้มากๆนะครับ เอฟ ซี นะ ผมเนี่ยเอาไปฝากเพื่อนผมวางขายนะ เขาเปิดเป็นแสนนะเปิดเป็นแสนนะแต่เดี๋ยวเขาเห็นมาเห็นผมเปิดราคานี้เขาอาจจะ เฮ้ยเครื่องเลยป่ะเฮ้ยแสบทำไมเอาราคานั้น <laughs> นะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ทีเด็ด <laughs> ก็เด็ดทุกอันแหละนะครับแต่อันนี้ผมชอบตรงที่ว่าเนี่ยฮะรักเลิกอะไรแล้วรูปทรงอะไรแบบเขาน่ารักมากนะ เป็นอะไรไม่รู้นะ เนี่ยมีกิ่งเหมือนมีเขย่าไม่ใช่กิ่งเหมือนอะไรข้างในคอกแขกนะเขาเรียกอะไรนะแล้วเนี่ยถักเชือกลงรักอภิมหาเก่านะ ถักเชือกลงรักรักแดงด้วยนะ เอฟ ซี นะอย่างนี้ไม่เก่า ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ อภิมหาเก่านะครับอภิมหาเก่าเลยนี่นะครับผม นี่นะ ถักเชือกลงรัก สุดจี๊ดนะจี๊ดจ๊าดนะสุดจี๊ดสุดจ๊าดเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะ โอ้โหนะเก่าขนาดนี้เอาเท่าไหร่ดี ไม่รู้ว่าอะไรนะ ไม่ไม่บอกอ่ะ เขาเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวหาว่ามั่วนะครับ เอฟ ซี <laughs> นะฮะเขาจะเป็นตะกรุดหรือจะเป็นเขาเรียกว่าไม้คงไม้ครูอะไรแต่ข้างในเขย่าเขามีเสียง นะฮะนี่นะครับผม เปิดที่ สี่พัน บาทอ่ะมีใจ สวนกันมานะครับ เอฟ ซี นะผมชอบมากนะผมชอบมากราคาก็แบบ คือไปพิจเข้ามานะหลายหลายองค์เนี่ยหลายหลายองค์เนี่ยแบบว่า ต้องฟิตเลยนะเวลาเราชอบอะไรเนี่ย เอฟ ซี นะเราในฐานะคนรักคนชอบพระเครื่อง แล้วก็ขายด้วยเนี่ยนะครับบางทีก็ เอา อารมณ์มาเหนือเหตุผลที่จะซื้อ <laughs> บางทีซื้อมาไม่คิดเลยว่าบางทีจะจะกำไรหรือขาดทุนนะก็เรียกว่าการใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะเอาความชอบส่วนตัวเหนือเหตุผลนะฮะซื้อมาแพง เอฟ ซี ก็มาต้องมาโดนแพงจากผมอีก <laughs> นะฮะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี เออวันนี้พูดอะไรมีเหตุมีผลนะเนี่ยวันนี้นะ ไม่ค่อยไร้สาระนะฮะพูดไปตลกไปนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี แก้คิดถึงกันนะครับผมพรุ่งนี้มีไหมมีนะเดี๋ยวผมจะพยายาม หามานะครับผม ก็เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะโหใกล้ปีใหม่แล้วนะต้องขยันหน่อยนะเดี๋ยวช่วงปีใหม่เดี๋ยวอาจจะมีการหยุดกันหลายวันก็ได้แล้วก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าตลาดผมตลาดพักอาจจะปิดกัน ต้องมีอ่ะสองสามวันต้องมีนะครับ เอฟ ซี นะฮะ <coughs> หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี กันไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันท่านนะครับ สวัสดีครับ